อุ้ยโนตะเคยตีหนู เออดู อะ ตรองนี่นี่เหรอลิกว่านี่ทมแล้ว ใส่งามๆเลย อือ โอ้สระเลยไงเนี่ย มีแต่ไตรละอละอเลยไงไตร สวัสดีครับยามเช้าครับ วันนี้ก็ มายามเบ็ดอีกแล้วครับ เขาลงซี่เลยครับอยู่ซี่ครับ ใส่เหยื่อฮวกครับพี่น้อง ครับมื้อนี้คือสิถึกดีครับนี่ เริ่มแรกครับก็เห็นอยู่ถึก สองสามลังนะครับที่แนมเห็นนี่มันดิ้นอยู่ครับ นี่ก็เป็นลังแรกด้วยครับนี่ อยู่ใกล้หมองจอดเฮือเนี่ยครับ ครับพี่น้องมาลุ้นเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ ก็เห็นนะครับนี่ ลังแรก ที่สอง ที่สี่ สามนะครับ อยู่นี่ ถึกสองสามลังอยู่นี่ครับนี่โอ้ครับ ปลากดครับพี่น้อง โอ้ เบ็ดจมเลยครับพี่น้องคันเบ็ดนี่ นี่ก็ใส่เบ็ดคันครับ ดินอยู่ครับ หยุดหยุด นี่ครับ ตัวงามๆเห็นเลยพี่น้องเลย ครับ หักเอียงครับ นี่หลังนี่ก็ถือคือกันพี่น้องเว้นหลังนึงก็ทางนั้นก็ถืออีกอยู่ ปลากดถึกเบ็ดนี่มันดิ้นบ่เซาหรอกครับ สิแนมง่าย ครับหลังนี้ก็ ดิ้นอยู่ครับ แต่เหยื่อฮวกมีแต่ตัวงามๆเลยครับพี่น้อง น้องเห็นบ่ครับนั่น ดิ้นอยู่นี่ครับ ตอนนี้ก็อาจจะมืดแน่อยู่เด้อ ประมาณช่วงเช้าอยู่ครับอยู่ในฮูซี่มันบ่ค่อย แจ้งดีปานใดครับ ปลาก็มีแต่ตัวงามๆเลยครับ หยุดหยุด นี่ครับ ตัวใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ปลาเหยื่อหกนะครับบ่มีตัวน้อยปานใดนะครับ คันติดแบบนี้บ่หลุดครับพี่น้องนี่ปลดก็ยากอยู่ แต่ส่วนมากก็ ตกขาดปลากันหลายครับ ที่เคยใส่มาครับ ใส่ เริ่มแรกก็ถืกติดกันเลยครับพี่น้อง หลังข้างหน้าก็ถืกครับ นี่บ่ถืกแต่หลังนี้ครับ หลังข้างหน้าก็เห็นดินอยู่ นี่ครับนี่แต่ตัวงามๆเลย ดินอยู่ครับนี่ ดินนี่ ครับ แต่รุ่นนี้ครับ ไก่ทมุงซันเด้อครับไก่ทมุง นี่ก็ สระวะเจียเจียบเนี่ยใบโตครับ ไตรเคียงเด้อนะครับ ปรากฏกรกฎ ตัดด้วยไตรก็ออบได้ว่า มันก็ออบ ใส่เหยื่อหวกครับเหยื่อหวกเนี่ยคือสากเมนก็เอิ้นว่าคุณก็ออบ คุณก็ออบก็ว่าเหยื่อหวก อันภาษา กลางก็เอิ้นหยังก็ ลูกออดลูกออด หลังนี่ก็บ่ถึกครับ ครับห้องนี้ก็เห็น ถึกอีกแล้วครับพี่น้องเรียงกันสองหลังนี่ติดกันเลยนะครับ เห็นมันดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ โอ้มีแต่ปลากดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ หลังนั้นก็ถึกครับ นี่หลังนี้ หลังนี้ก็ดิ้นอยู่ครับ นี่ครับ นี่ มีแต่ปลากดล้วนๆเลยครับพี่น้อง ต้องหักเงียงครับพี่น้องเนี่ยป้องกันหักมือเจ็บครับ ไปลุ้นอีกครับ หลังนี้ก็ดิ้นอยู่ครับ เฮ้ย ม่วนดีครับมื้อนี้ ยามเบ็ด ถึกดีๆก็ม่วน มีกำลังใจครับ นี่แหละครับนี่ดิ้นอยู่ ครับ นี่ครับ มีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้อง ครับน้องไปลุ้นต่ออีกครับแนมบ่เห็นนี่ครับ ไปลุ้นต่อติดเด้อបងប្អូន อันนี้ก็สวะเจียเฮ้ยไตรเฉลียงมาครับมาทางพี่คือบ่เห็นครับ โอ้นี่ โอ้ยมันบ่ดิ้นครับ ว่าบ่ถึก เราตีเด้อนี่บิดๆนี่ไอ้นู่นอุ้ยโนตะเคยตีนู่ ดู อะ ตรองนี่นี่เหรอลิกว่านี่ทมนะ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ อันนี้ตัวสวยๆงามๆเลยตัวทม ไข่ทมุงไข่มุดใดชื่อโอ้หายกันเนาะกันตรองเด้หนู ครับ ถ้าพูดเหนืออาจจะ นั่นไปคือจังหวัดสองหลังนั่นเนาะอีกครับพุ่นข้างหน้าพุ่นครับ สวะเจียนะไงเนี่ย สวะเฮ้ย ประเดิมถ้าตะมันเต้าคือดองเนาะซื้อผมบีดกันตรงเลย คิดว่าจะบดถึกลังนี่มันครับ พอมาไก่ดินพวดพาดโอ้ ครับ เห็นดินอยู่ข้างหน้านะครับ ลังนี่ก็ถึกอีกแล้วนะ ดินอยู่ โอ้ หยุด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  คันเบ็ดจมเลยครับพี่น้อง โอ้มีแต่ตัวงามๆนี่ครับ ใส่งามๆเลย นี่ครับ มีอีกบ่ทางนั้น ครับก็ไปลุ้นต่ออีก ไก่มุงท่านหักเอียง โอ้ มีตัวงามๆเลยพี่น้อง โอ้ปลากดเนี่ย แต่งามๆเลยครับพี่น้อง ใส่งามๆเลย หลังนั้นไม่ถึกอีกแล้วครับ โอ้ ตรงนี้ก็เลี้ยงกันเลยพี่น้อง นี่ โอ้ปลากดตัวนี้ใหญ่แท้ ใหญ่ครับดินยุ่น โอ้คันเบ็ดจมเลยครับ หยุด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 อยู่เด้อ ตัวนี้ทมครับ อ๋อเนี่ยโอ้สวย ปลาไหมครับพี่น้อง งามๆนี่แท้ โอ้กล่องกะ อันนี้ไปใส่เนาะกล่องครับ นี่ ใหญ่ๆงามๆ โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูเลยครับตัวนี้ทมจังกีเด้อนี่ หักเอียงก็ยากคันบ่กดใส่ไม้ก็หักบ่หักครับ เอาเลยมัน ไปลุ้นต่ออีก ครับ มื้อนี้ต้องพายเรือไปก่อนจะเสร็จครับเพราะว่าการประพายไปก่อนสิก็ อาจจะย้อนแสงครับ ภาพมาสีดำสีบ่ชัดครับ นี่ โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่อีกคือกันเลยครับ พี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับมันดิ้นโอ้ เบ็ด กันเบ็ดจมเลยครับพี่น้องนี่ แต่ตัวงามๆเลยมันนี่ ครับ หยุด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  โอ้ โอ้ปลากดงามๆแห่งแต่มันนี้ นี่ครับ งามๆดี ต้องหักเงียงอีกแล้ว โอ้กันถึกดีจังซี่นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ลุ้นอย่างม่วนครับพี่น้อง เลยลุ้นยาวเลยครับพี่น้องนั่น ทางนั้นก็ดิ้นอยู่ ทางนี้ครับ โอ้ขาใหม่เลย เหือดติดไม้ เจ็บชื่อ ครับทางนาดินอยู่ นี่งามงาม โอ้ติดใหม่ครับ ปรากฏเลย งามงามอีหลีครับ หยุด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  โอ้โอ้ ครับ สวยงามงาม คักแน่อีหลีครับมื้อนี้ลงมาข้างใต้ครับพี่น้องเอ้ยตัวนี้พี่น้อง มันตีเหยื่อกินมันพลาดครับเกาะข้างนอกแล้วตาครับนี่ ทีนี้มันถือข้างนอกนะครับนี่ ก็ถือตามันครับด้วยตา ครับที่ตีกินเหยื่อครับมันพลาด ครับอยู่ไว้ซีนุยครับ ไว้ซีนุยตะก็ข้างกราวเลยครับมันตรงเหมือน ศพนี้ มื้อนี้ก็พี่น้องก็จะได้ฟังสองภาษาเลยครับพี่น้อง บอกสองภาษาให้พี่น้องฟังครับ พวกเพิ่นฟังลาวบ่ออกก็เพิ่นก็จะได้ฟังภาษาเขมรนำครับ แล้วผมก็สิแปล ให้ฟังนำไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้มัน โอ้มีแต่ตัวงามๆแฮะ ครับมาวังนี่ปรากฏมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ วังใต้ครับ วัง ภาษาเขมรก็ทันล่วงล่วง วังคือถ้ำนะ เป็นถ้ำ พี่น้องอาจจะบ่เข้าใจหยังวังวังครับ โอ้ ติดเฮ้ย ติดเฮ้ย นี่ ត្រូវติดเฮ้ย หลังนี้เอาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ ดิ้นอยู่ คันเบ็ดจมเลยครับพี่น้อง นี่ ปึ๊บ โอ้ คันเบ็ดอ่อน คันเบ็ดเหลาใหม่ อ่อน เอ้ย ត្រីល្អល្អนะ นี่ นี่ก็ปลามีแต่ตัวงามๆ ครับพี่น้อง ถืกอีกบ่ หลังนี้สงสัยบ่ถืกนะครับ บ่เห็นดิ้น ครับ ดิ้นอยู่ อีกแล้ว อีกแล้วเด้อ ติดเฮ้ย ติดเฮ้ย ว่าเสือกจะว่าสั้นครับพี่น้อง โอ้ สระวะแล้วไงเนี่ย มีแต่ត្រីល្អល្អเลยไง ត្រី มีត្រីជ្រឹងល្អល្អ โอ้ มันสิดิ้นคักแล้วนี่ มืดคืนแล้วนี่ครับ มาซี่เท่าใดม่วนม่วนครับพี่น้อง ม่วนกับบรรยากาศครับ อากาศดีอากาศม่วนม่วนกับเสียงนกนะครับแล้วก็มาเบิ่งให้เห็นวิวอยู่ซีสวยๆงามๆสิก็ม่วน กลางเว็นคันร้อนๆก็ ลงมาซีเลยครับพี่น้องมาเล่นน้ำซี บ่เล่นน้ำบ่เล่นก็มาอยู่ในร่มฝั่งซีนี่มันบ่ร้อนนะพี่น้องมันสิเย็น อยู่ซีนี่เย็นสบายครับหน้าร้อนคัน มามุดเล่นน้ำซีมาหว่านแหโดนๆนี่สิหนาวครับเพราะว่าน้ำซีมันเย็นดีครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ซีนี่ม่วนอีหลีครับอยากให้พี่น้องมาสัมผัส มาเบิ่งอยู่ซีครับมาเล่นน้ำซีนี่ สบายครับอันนี้ช่วงนี้ก็ น้ำก็บ่ลึกนะครับก็มาลงเล่นก็ พอดีพอดีแหละครับม่วน ตัวใหญ่ๆเลยครับ คันเบ็ดจมเลยครับ หยุดหยุด นี่ครับ งามงาม จับก็ต้องระวังจักหน่อยครับ มันก็มีอาวุธ ประจำตัวของมันครับ พลาดอะไรก็เจ็บ ครับ หักเงียงก่อนป้องกันไว้ ป้องกันพลาด โอ้ยข้างหน้าก็เห็นแม่นว่าล่ะ ก็ยังเห็นมันดิ้นอยู่ครับอาจสิแม่นอยู่นะ ทางไกลพุ่น โอ้ครับเอานี่แล้ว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  เฮ้ยนั่นนั่นข้างหน้านี่เห็นบ่ครับ นี่ดิ้น อยู่ครับ เห็นแล้วนี่ครับ นี่ ยึบโอ้คันเบ็ด จมหายลิบเลยวะ นั่น หยุด หยุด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  ครับ อีกแล้ว คันนี้จะได้ ขัดปากอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยมันดิ้นจนมัน นี่ตัวใหญ่กันเลยครับ ขัดปากอีกแล้ว มาเกี่ยวอยู่ทั้งคัดเบ็ดพี่ นี่พี่น้อง มันเกี่ยวอยู่ครับ ครับมื้อนี้ก็ ยามเบ็ดก็แล้วนะครับโอ้มื้อนี้มานครับมานแต่ตัวใหญ่ๆมานแต่ไตรทุ่มๆมา ไตรเชียงครับโอ้มานคักมื้อนี้ม่วนครับมีแต่ไส้งามๆเลยครับนี่ ปลากดครับ นี่จับ ให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องนี่ งามๆอีหลีครับ มื้อนี้งาม มีแต่ปลาใหญ่ๆครับ อันนี้คักอีหลีครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ มื้อนี้เด้อนะครับ ประมาณ 2 โลครับ มาใส่เบ็ด มายามเบ็ดครับมื้อนี้ โอ้ ม่วนครับพี่น้อง คันมื้อใดถืกก็ม่วน มีกำลังใจสิเฮ็ดสิหาต่อ